สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมันตาจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแอมเซลกลูตาพลัสเองค่ะซึ่งจะช่วยให้สาวๆนั้นมีผิวขาวใสทุกวันเลยค่ะสำหรับแอมเซลกลูตาพลัสนะคะ1กล่องจะมีอยู่ทั้งหมด12ซองทานได้10วันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะมีสารอาหารคุณประโยชน์ต่างๆมากมายมีทั้งกรูตาคอลลาเจนแอลคาเนทีนวิตามินซีแล้วก็วิตามินอื่นๆอีกเยอะแยะเลยทีเดียวค่ะจะบอกว่า แนะนำให้สาวๆใช้กันไกลดีกว่านะคะเพราะว่าซอเขามเหนียวมากๆเลยค่ะแล้วก็วิธีการดื่มนะคะก็ฉีดซอออกมาผสมกับน้ํเปล่าหนึ่งแก้วนะคะจะเลือกเป็นน้ําเย็นก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็นน้ําอุณหภูมิธรรมดากปกติก็ได้นะคะแล้วแต่สาวๆจะชอบเลยค่ะเทให้หมดเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะก็ใช้ชอ้อนนะคะหรืออุปกรณ์อะไรก็ได้ค่ะที่นำมาคนนะคะให้ละลายเข้ากันเป็นสีชมพูแบบนี้ จากนั้นนะคะก็มารับลมรับบรรยากาศชิลๆนะคะพร้อมกับดื่มกลูตาแอมเซลไปด้วยบอกเลยแค่ว่าชื่นใจหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะใส่น้ำแข็งลงไปให้เย็นสดชื่นแบอนี้ก็ได้นะคะทานได้ทุกวันเลยนะคะกับแอมเซลกลูตาพลัสกินเบอร์รี่มิสค่ะอมอร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะบำรุงให้สาวๆมีผิวขาสวยใสในทุกๆวันนั่นเอง วันนี้หาซื้อกันได้แล้วนะคะกับแอปเซลกลูตาพลัสค่ะบ๊ายบาย